เราว่าหลังจากที่ทุกคนฟังเพลงย่านเสร็จทุกคนก็น่าจะได้ใช้เวลา ของตัวเองในการแบบ ทบทวนสิ่งที่มันเกิดขึ้นกว่าจะมีวันนี้ของทุกคนนะ ว่าแบบ อะไรบ้างที่มัน ข้าวกี่เม็ดที่เรากินไป ยุง น้ำไฟ น้ำที่ ยายเราเคยอาบให้
แส งตะเว็นสิตกดิน
ค่าไฟที่ตาเราเคยจ่ายให้หรือใครก็ตามอะไรเงี้ยมันน่าจะทำให้เรา
แล้วเสียงนกแอ่วเอิ้นพ่อแม่ฟ้าวคืนคอน
กลายเป็นคนที่เป็นคนมากขึ้น ในอนาคตถ้าเราเดินเจอกันที่ไหนเราคือเพื่อนกันนะคะเราก็อยากจะบอกแล้วก็
ลมเอ๋ยลมพัดข้ามทุ่ง ใจ
ขอบคุณสุดท้ายแล้วกัน
พะวงคิดนำเจ้า
ขอบคุณพี่ปรีชาปัดภัยค่ะ
แท้น้อ
แล้วก็ทีมงานเซิ้งมิวสิก พวกคุณ
มื้อนี้ยังเห็นกัน
คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆแล้วก็วันนี้หนู complete มากๆเลย
อยู่ไว้ ไว้ มื้อ อื่นไป สิเป็นจั่งใด
น้ำตาที่หยดที่หนูเสียไปทำให้หนู
น้อเจ้า
ได้มีสติมากขึ้นตลอดระยะเวลา 30 ปีดิฉันคิดว่าดิฉันไม่น่า
ย้านแต่ฟ้า เปลี่ยนเป็นสีมน
จะมีโอกาสมานั่งคุยกับกล้อง
บ่คือ เก่า
แล้วก็บอกกับตัวเองเลยว่าตัวเองทำอะไรอยู่
ย่านแต่เงา
แล้วก็เล่าเรื่องราวให้คนในอดีตฟัง
ของเจ้าบ่เห็นคือมื้อวาน
เพลงมันได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว
ย้านแต่เงาของเจ้าบ่เห็น
และมันได้ทำหน้าที่มากกว่าเพลงอื่นๆด้วย
คือมื้อวา
คนทำเพลงมีหน้าที่ทำเพลงเพื่อที่จะทำให้คนรู้สึกแล้วก็
น เสียงเคย
มากยิ่งขึ้น
เว้าอาจได้ยินแค่ในความจำคนเคยถามอาจเฮ็ดได้แค่นั่งคิดพ้อ
คนทำเพลงบางคนก็คือทำมาเพื่อเงิน คนทำเพลงบางคนก็ทำมาเพื่อ ให้ เล่าเรื่องราวในชีวิต คนทำเพลงอย่างพี่ปรีชาปัดภัยก็
ยามเหนื่อยล้า สิเหลียวไผเด้ให้กลับไปกอด
ทำเพลงขึ้นมาเพื่อ ให้ คนได้
ย้าน น้ำตาเคี่ยวลอดไหลมา
คิด แล้วก็มีสติ
อยู่บ่เซา
ขอบคุณจริงๆที่วันนี้ทำให้หนูมีสติกับ
ย่านแท้น้อมื้อที่บ่มีเจ้า
อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็คงจะมีพลังในการเดินต่อไป
อยู่
ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ
ยัง
แล้วก็ขอให้
บ่ฮู้ สิอยู่จั่งใดถ้าบ่คือ
โลกใบนี้มันจะบอกว่าให้โลกมันน่าอยู่มันก็ดูโลกสวยเกินไป
เก่า ฟ้าเอ๋ยฟ้า
แต่ว่า อยากจะให้ทุกคนแบบ
แจ้งแจ้งกะมนคนสี
มีวันที่ดี
เทา
ขอให้ชีวิตบ่ย่านนะคะ
เอาคนฮักของข้อยคืนมาได้บ่ เอาคนฮักของข้อยคืนมาได้ บ่